โอเคนะครับ ผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนไป New World นะครับ New World คือโลกใหม่นะครับ อืมเราจะไม่มาพูดมากอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คผลออนก่อนนะ มีผลอะไรออนมั่ง ดักดักออน โอเคนะครับ วิธีไปโลกใหม่นะครับ ขั้นแรกนะครับ คุณก็ต้องอืม มีเวลเจ็ดร้อยขึ้นไปนะครับ ก็จะสู้มอนที่นั่นได้นะ เดี๋ยวผมขอซื้อเรือแป๊บ หมายบินไปก็ได้นะครับ โอเคพอคุณเวลเสร็จร้อยเสร็จแล้วนะครับ คุณก็ ไปที่คุกเกมเพลดาวอืม แล้วเราก็จะเห็น เอ็น พี ซี ทหารคณะปฏิวัติตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ให้เราก็คลิก เช็ค อันนี้ก็คือผมทำไปแล้วนะครับ อืม ขั้นต่อไปพอพอคุณคุยกับไอ้ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมีคีย์มาให้ตรงนี้นะครับ แล้วก็บินไปที่เกาะนี้เลยนะครับ เกาะน้ำแข็งเกาะหิมะอะไรสักอย่างนี่นะครับ น่าจะเกาะหิมะนะ อืม แล้วก็จะเห็น ที่ซื้อหาคีย์ตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็เดินเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้คุณนะครับมา แต่ เอาคีย์ใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปประลองกับมันครับ พอประลองเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมีนะครับ สั่งอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้นะครับ โอเค ก็ให้เราคุยมันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็ไปที่เกาะกลางนะครับ บินไปเกาะกลางก่อน อืม อ่ะ พอเรามาถึงเกาะกลางแล้วนะครับ ก็ให้เราวิ่งไปที่บ้านสีเหลืองตรงนั้นนะครับ อืม น่าจะอยู่อีกฟากหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ อยู่อีกฟากหนึ่งอยู่ตรง บ้านหลังนั้นนะครับ นี่นี่หลังนี้แหละ ใช่เลย อ่ะ พอเรามาที่บ้านหลังนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรามาคุยกับมันนะครับ แล้วก็กดเช็คนะครับ แล้วก็กด yes แล้วก็มันจะ teleport ที่ไปโลกใหม่นะครับ อีมันก็จะพาเราไปโลกใหม่ โอ้โห ตอนนี้เราก็เข้ามาที่โลกใหม่กันแล้วนะครับ อ่า สมมติก็จะขอบอกเลยนะครับว่าโลกนี้นะครับ มีอะไรให้ทำมากมายหลายอย่างนะครับ ทั้งจีหนวดขาวบ้าง หนวดดำบ้าง น่า เอ้ย หนวดขาวไม่น่ามีนะครับ อ่ะ นี่ก็จะเป็นโลกใหม่นะครับ ตอนนี้ผมก็ยังใช้เซเบอร์อยู่เลยนะครับ อ่า โลกใหม่นะครับเพื่อให้เราฟาร์มถึง หนึ่งพันสามร้อย หรือว่าตันเลยนะครับ นะมันก็จะเป็นเกาะรวมๆกันอย่างนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เอาลาเอาเอาลา เอาลา